Toyota Prius นะครับ วันนี้ Ultimate พามาดูเคสไฟหน้ากัน สงสัยละสิไฟหน้าเป็นอะไรยังสวยๆอยู่เลย อันนี้ลูกค้าเก่านะครับ เป็นลูกค้าที่ทำแบบงานพ่นรมดำไปแล้ว พอดีใช้ไปแล้วเปลี่ยนใจอยากกลับมาใส่ละ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็เลยจะ ตอบคำถามสำหรับลูกค้าที่สอบถามเข้ามาว่าถ้าทำเป็นแบบรมดำไปแล้ว อยากเปลี่ยนกลับมาเป็นแบบ ใสเหมือน original ทำได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้ทำให้ดู นะครับ เสียดายเนาะสวยๆอยู่เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวแบบใสก็สวยเหมือนกัน อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำกลับคืนมาได้ สวยขนาดไหนนะครับสำหรับงาน original สำหรับคันนี้เนี่ย ลูกค้าใช้ไปแล้วประมาณ สองสาม เดือนนะ โดยประมาณ ยังใสแบบนี้อยู่เลยเห็นไหมไม่มีคราบไม่มีอะไรเลย ไม่มีการเสื่อมสภาพเลย จริงๆใช้ได้เป็นปีๆเลยนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ทำกลับคืน ให้เป็นสีเดิมของตัวพลาสติกนะครับ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าทำสีดำไปแล้ว แล้วคือเกิดเปลี่ยนใจอยากจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม original ทำได้ไหม อ่าคลิปนี้ขอยืนยันนะครับว่าทำได้แน่นอน ส่วนผิวไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะทางร้านชำนาญอยู่แล้ว ดูอีกทีนะครับ โอเค ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ร้าน Ultimate ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ